คำขอขมาโทษ กรรมชั่ว กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้า ทำด้วยกาย วาจา ใจ ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ขอจงโปรดยกโทษให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ อันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสูญสิ้นไปด้วยเถิด ข้าพเจ้าปรารถนาสิ่งใดที่ดี ขอให้สมปรารถนาทุกประการ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุ